ผมก็ได้ไปดูหนังเรื่องนาคบรรพ์มาแล้วนะครับผมไม่รู้ว่า จะรีวิวช้าไปหรือเปล่านะแต่ว่ามันเป็นหนังที่มันเข้าตั้งแต่วันที่ 27 กรกฎาคมแต่ผมดูวันที่ 28 ผ่านมา 1 วันอาจจะไม่ช้าไปดูสักหน่อยก็ได้ซึ่งหนังเรื่องนี้ครับผม เฮ้ย กูจะว่ายังไงดีล่ะ กูมันคือหนังนาคี2อะเวอร์ชั่นก๊อปเกรด A เลยเว้ย มันคือหนังนาคี2เวอร์ชั่นก๊อปเกรด A เลยนะครับเหมือนมากเหมือนชั้นที่ว่าทั้งบริบทในเรื่อง ตอน ตั้งแต่ต้นจนเกือบจบอะมันเหมือนกันชนิดที่เรียกว่า แบบลอกการบ้านกันมาเลยก็ได้ ลอกการบ้านกันมาแล้วแบบ นาคี2มันจะมีจุดผิดพลาดอยู่ในนาคี2อะก็คือแบบว่า มันแบบ ถ้าผมจำไม่ผิดในบริบทของนาคี2อะก็คือพระเอกมันก็สืบไปเรื่อยอะจนถึงทางตันอะแล้ว อยู่ๆนางเอกนี่เฉลยขึ้นมาเลยเฮ้ยอีนี่นะมันน่าสงสัยว่ะก็เลยไปสืบ บริบทในเรื่องนี้คล้ายๆกันเลยครับแบบชนิดที่ว่า พระเอกมันไม่รู้มันแต่ทิศทางการสืบสวนในเรื่องนี้น่ะในเรื่องนาคบรรพ์เนี่ย มันแบบ โอ้ มันดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แบบเหมือนอยากจะเฉลยมันก็เฉลยมาแบบดื้อๆไปเลยอะไรประมาณนี้ ซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับผมนาคบรรพ์เนี่ยที่ผมบอกว่ามันเป็นก๊อปนาคี2เนี่ยมันจะก๊อปยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละบริบทไปเลยนะครับผมแต่ก่อนเท้าความก่อนก็คือหนังเรื่องนาคบรรพ์นี่ มันเป็นหนังที่ผมแบบไม่ได้ทำการบ้านอะไรกับมันเลยนะก็คือแบบเห็นโปสเตอร์สวยเห็นมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแบบว่าเปิดตัวหนังนาคบรรพ์โอ้โหมีความมืดพญานาคเลื้อยอะไรประมาณนี้ โปสเตอร์น่าดูมากมันจะมีหนังอยู่ไม่กี่เรื่องครับผมที่ผมแบบตัดสินใจเข้าไปดูเลยโดยที่ไม่ต้องสนใจโปสเตอร์หนึ่งในนั้นคือแมนสวงหนังเรื่องแมนสวงอะแล้วคราวนี้เว้ยหนังเรื่องนาคบรรพ์นี่ผมก็ตัดสินใจแบบไปดูเฮ้ย แต่ว่าดูตัวอย่างก็คือนะตัวอย่างไม่ได้ตั้งใจจะดูหรอกแต่ว่ามันเปิดเผยมาในโรงภาพยนตร์อะกำลังจะดูหนังปุ๊บมันก็จะมีโฆษณาหนังใช่ไหมคราวนี้ปุ๊บได้ดูตัวอย่างนาคบรรพ์ครั้งแรกคือในโรงเสร็จปุ๊บเอ๊ะเดี๋ยวก่อน เจมมาเล่นเหรอวะ แล้วทำไมตัวอย่างหนังมันดูงงๆมากเลยมันจะเล่าเรื่องอะไร แล้วผมก็เข้าใจแล้วที่แบบว่าทำไมมันถึงเล่าเรื่องแบบงงๆทั้งในแบบในตัวอย่าง เพราะว่า พอจะไปดูหนังจริงนี่ มันเป็นนาคี2เว้ย นาคี2เลยผมไล่เลยตั้งแต่นี่สืบสวนก็คือแบบมีคนตายอย่างปริศนา พระเอกก็ต้องไปแบบ มันแต่ถ้าเป็นนาคี2นี่คือพระเอกมันเป็นนักสืบใช่ไหมมันเป็นตำรวจมันต้องสืบสวนแต่อันนี้พระเอกคือมันเป็นเสมียนแล้วมันก็เป็นแบบอันนี้ขอสปอยนะขอสปอยนิดๆหน่อยๆนะครับผมคำเตือนนะนี่สปอยนะคือพระเอก เป็นเสมียนแล้วคราวนี้เหมือนกับว่าพี่แกเป็นเสรีไทยเว้ยแล้วคราวนี้แบบก็คือในยุคที่มันเป็น setting ในเรื่องนี้มันเป็นยุคแบบสงครามโลกพระเอกเป็นเสรีไทยแบบ มันก็ปลอมตัวเข้าไปในบริษัทของไอ้คนรวยคนหนึ่งที่แบบร่วมมือกับญี่ปุ่นไปสืบๆเพื่อที่จะขโมยยาอะไรประมาณนี้เพื่อที่จะวางแผนขโมยยา แล้วคราวนี้ พระเอกมันก็แบบ มันก็อยู่ในบ้านที่มันแบบเกิดคดีฆาตกรรมไม่ใช่คดีฆาตกรรมหรอกแบบคนตายอย่างปริศนาที่แบบว่าผู้ต้องสงสัยอ่ะ เขาว่าเป็นนางเอก นางเอกนี่คือลูกคนสุดท้องของบ้านนี้ เป็นลูกคนสุดท้องนะก็คือตอนแรกศพแรกคือคุณปู่ไอ้คุณตาของนางเอกศพแรกคือคุณตาแล้วก็ไล่มาไปเรื่อยๆทีละคนทีละคนในบ้านเลย แล้วคนก็แบบคิดกันเฮ้ยนางเอกนี่มันเป็นตัวซวยเกิดมาแม่ก็ตายแล้วและแถมมีพระจันทร์แดงอีก พระจันทร์แดงนะครับจำไว้พระจันทร์แดงบริบทสีแดงที่มันแบบสีแดงทาสีแดงทั้งเรื่องอ่ะ มันดูคล้ายๆกับนาคี2ไหม คล้ายๆกันเลยแล้วแบบคนตายอย่างปริศนา คล้ายๆกันเลยโอ้โหแบงค์ลอกการบ้านกันมาอย่างชัดเจนและตอนจบนี่กูยิ่งพีคเลยกูไม่ใช่ใหญ่เลยนาคี2ชัดๆอ่ะถ้าเกิดว่าใคร อันที่จริงดูตัวอย่างก็น่าจะรู้อะว่า ในเรื่องนี้อ่ะมันจะมีพญานาคอยู่2ตัวแน่นอนอันนี้ขอสปอยนะ อันนี้จริงดูตัวอย่างมันก็มีอยู่ก็คือว่ามันจะมีพญานาคอยู่2ตัวแน่นอนในเรื่องนี้ที่แบบมันจะเป็นตัวต้นเหตุมันจะเป็นตัวต้นเหตุตัวหนึ่งแล้วก็จะเป็นตัววีรบุรุษตัวหนึ่ง แล้วคุณจำได้ไหมครับฉากจบนาคี2คืออะไรพญานาค2ตัวสู้กันและเรื่องนี้แม่งก็ใช่เลยพญานาค2ตัวสู้กันอีกโอ้โห แล้วพระเอกมันก็แบบไปพระเอกนะก็นอนกอดนางเอก แล้วก็ดูพญานาค2ตัวสู้กันแบบบริบทของนาคีแบบเด๊ะๆชนิดที่ว่าลอกการบ้านกันมาอย่างชัดเจน แต่ว่า หนังเรื่องนาคบรรพ์ที่ผมบอกเป็นก๊อปนาคี2แต่ว่ามันก็เป็นแบบ ผมไม่รู้สึกอะไรกับมันเลยนะ แบบว่า ผมคิดอยู่แต่แรกแล้วว่าเปิดมาฉากแรกนี่แบบเอ้ยมีคนตายแต่บริบทสีแดงเอ๊ะแบบมันทาสีแดงทั้งเรื่องอ่ะเอ๊ะทำไมมันดูคล้ายๆนาคี2แต่ดูตัวต่อมาเนี่ยผมไม่รู้สึกอะไรกับมันเลยนะหนังดันสนุกสิด้วยซ้ำ หนังเอาเป็นว่าตั้งแต่ช่วงแรกอ่ะยันถึงช่วงประมาณสัก เลยครึ่งเรื่องมานิดหนึ่งประมาณช่วง 5.5 ของเรื่องประมาณช่วง6อ่ะ6 ถึง 10 ของเรื่องอ่ะช่วงนี้ ประมาณก่อนจะถึงไอ้เลยครึ่งเรื่องมานิดหนึ่งอ่ะสนุกอยู่ครับตั้งแต่ครึ่งเรื่องยันเลยครึ่งเรื่องมานิดหนึ่งสนุกมากเรื่องนี้อ่ะแบบโอ้โหผมดูดิตาค้างเลยเฮ้ยมันเป็นอะไรวะพยายามเดาอยู่เฮ้ยมันเป็นอะไร ปุ๊บเสร็จมันก็จะมีแบบคำใบ้แล้ว มีคำใบ้แล้ว แต่ว่ามันมีแบบพระเอกไปพบเจอกับตำราโบราณนู่นนี่นั่นมันบริบทของหนังสืบสวนแบบสไตล์แบบลึกลับมันต้องมีตำราโบราณไม่รู้ว่ามันไปเสกหามาจากไหนมันบังเอิญพบเจอแต่สัดส่วนใหญ่ของเรื่องที่มันเป็นแบบสไตล์อย่างนี้อ่ะมันจะต้องมีแบบมีตำราโบราณมีบันทึกลึกลับมีผู้เฒ่าผู้แก่เล่าเรื่องพระเอกก็ไปเจอปุ๊บบันทึก เฮ้ยมันจะเฉลยเรื่องราวในนี้แล้ววะแต่คิดอยู่ในใจเฉลยเรื่องราวหรือเปล่าที่ไหนได้เอ้างงกว่าเดิมเหี้ยอะไรวะเนี่ยอย่างนี้เลย แล้วก็ แต่บริบทที่ผมดีนะคุณเจมมานักแสดงนี่เจมมาเล่นดีมากชนิดที่ว่าโอ้โห เจมมาว่ะเล่นอย่างดี ชนิดที่ว่า แบบแบกหนังทั้งเรื่องอ่ะคือแบบ ช่วงแรกๆอ่ะช่วงแรกๆของหนังเลยนะมีพี่เจม ถ้าพี่เจมแบบโผล่มาปุ๊บนี่แบบเราอุ่นใจได้เลยพี่แกนี่พึ่งพาได้แน่นอน แต่ว่าถึงแม้ว่าพี่แกจะมาช้านะแบบเอ๊ะทำไมกว่าจะโผล่มาอ้าวเกิดเรื่องแล้วอ้าวกว่าจะโผล่มาอ้าวเกิดเรื่องแล้วประมาณนี้ แต่ผมก็แปลกใจอย่างหนึ่งนะแปลกใจ อันนี้แบบงงอยู่นิดนึงก็คือพระเอกนี่มันเกริ่นว่า ตัวพระเอกมันเกริ่นว่า พี่แกนี่เป็นแบบเป็นเพื่อนสนิทของ เขาชื่อว่าอะไรนะจินนา หรือเปล่าวะถ้าจำชื่อไม่ผิดจินนานี่ก็คือแบบลูกของคนรวยลูกของคนรวยที่ร่วมมือกับญี่ปุ่นน่ะ พี่แกเป็นสนิทเว้ยและจินนานี่แบบเหมือนกับสนิทกับพี่แกมากพี่แกเลยแบบชวนมาเป็นเสมียนในโรงสีแล้วแบบทำงานคล่องมากสำหรับพี่เจมมานี่เป็นเสมียนในโรงสีแต่ ทั้งเรื่องนะครับผมทั้งเรื่องเลยนะ ผมไม่เคยเห็นพี่เจมมานี่ไอตัวเจมมานี่ไปคุยกับ ไอ้จินนะเลยแม้แต่ฉากเดียวคุยกันแบบมันเป็นเพื่อนสนิทมันเป็นอะไรประมาณนี้ไม่เคยเจอมันคุยกันเลยแม้แต่ฉากเดียวเจอแต่ฉากที่แบบว่าเฮ้ยมึงฆ่าพ่อกูเหรอมึงฆ่าอะไรนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้แบบโดนเพื่อนเอกโดนใส่ร้าย แต่ตลอดทั้งเรื่องอ่ะ ผมไม่เคยเจอเลยเว้ยแบบมึงสนิทกันยังไงวะทำไมฉากทั้งเรื่องนี่กูไม่เห็นมีคุยกันอะไรเลย แล้วคุณเจมานี่คืออย่างที่ดีในเรื่องนะครับผมไม่นับนักแสดงรุ่นใหญ่นะเจมากับเหล่านักแสดงรุ่นใหญ่นี่คือเล่นดีกันหมดส่วนที่เหลือนักแสดงหน้าใหม่ทั้งบทตัวประกอบนางเอกอะไรนี่คือแบบยังอาจจะแบบอาจจะมีปัญหานิดนึงว่ากันเอามันก็มีเยอะเลยอะ ถ้าเกิดว่าดูแบบดู ถ้าก็คือคุณไปดูคุณจะรู้สึกได้เลยแบบว่าคุณเจมานี่กับคุณแบบนักแสดงรุ่นใหญ่ๆต่างๆนี่ เวลาพูดบทอะไรออกมานี่มันจะเข้ากับปากแล้วมันจะเข้ากับบริบทแต่ว่า บทของแต่ละคนนี่มันดูฝืนๆมากเลยครับผมบทแบบดูฝืนๆฝืนๆแต่ละคนแต่ละนักแสดงดาวรุ่งทั้งหลายทั้งแหล่นี่ดูฝืนๆนะ อ่ะแล้วพอคราวนี้ อย่างที่ผมบอกไปที่มันเป็นแบบว่ามันก๊อปนาคี2ก็คืออย่างที่ไล่ไปตั้งแต่สืบสวนสีแดงผืกพญานาคเอกโอ้โหแบบและตอนจบนี่แม่งยิ่งคล้ายเลยแต่ว่าที่มันหนักใจกว่ารู้ไหมคืออะไร กลัวมันกลัวผมเข้าใจแล้วถ้าเกิดว่ามึงเลียนแบบนาคี2นะมึงใบ้มาอย่างนี้ผมว่าตอนจบเลย มันอาจจะเป็นแบบจบแบบนาคี2เว้ยซึ่งผมว่าผู้กำกับอ่ะหรือคนเขียนบทอ่ะก็น่าจะคิดแบบเดียวกันแบบว่าเฮ้ยจบนาคี2นี่มันจะหาว่าก๊อปก็เลยเปลี่ยนตอนจบแม่งเลย แต่แบบมันเปลี่ยนตอนจบฉันแบบ ถ้ามันเปลี่ยนตอนจบได้คือเปลี่ยนได้นะครับผมยังบอกอย่างที่ผมบอกไปนาคี2มันก็แบบไม่ใช่เรื่องไม่มันก็ไม่ได้มีแบบดีเดย์มันบางช่วงมันก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรขนาดนั้นอย่างช่วงสืบสวนนี่อย่าไปหาอะไรกับนาคี2นะครับผมแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยแทนที่มันจะเรียนรู้แบบความผิดพลาดของนาคี2มึงกลับเสือกเอาแบบให้มันหนักใจกว่าเดิมอะเข้าใจไหมแบบจู่ๆมันจะมีฉากพระเอกสืบแล้วแทนที่จะแบบจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรวะหรือมันเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่นสุดท้ายอ้าว มันเฉลยแบบดื้อๆเลยก็คือแบบมันจะเป็นเหตุในเรื่องนี้อ่ะโอ้โหหลายฉากมากก็คือมันจะเป็นเหตุการณ์ย้อนอดีตก็คือเอาเหตุการณ์ย้อนอดีตมาเฉลยทุกอย่างเลยแบบว่า ตัวละครมันพูดคุยกันอยู่เสร็จปุ๊บตัดย้อนอดีตตัดย้อนอดีตปุ๊บอดีตมันเป็นมายังไงอ๋อทำไมถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ แต่สิ่งที่ดีของเรื่องนี้นะครับผมถึงแม้แบบว่ามันจะไม่แบบเฉลยแบบให้คนดูแบบลุ้นแบบให้คนดูคาดเดาแบบว่าใบ้แบบสักนิดสักนึงแบบทิ้งเชื้อมาแบบเฮ้ยมันเกริ่นนำมาประมาณนี้เอ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้ไม่ครับเรื่องนี้มันเฉลยแบบตรงๆไปเลย เฉลยแบบตรงๆชนิดที่ว่าเหมือนแบบไม่ต้องให้คนดูแบบมาตั้งคำถามอะไรทั้งสิ้นซึ่งถามว่ามันเป็นเรื่องดีไหมมันก็เป็นเรื่องดีแต่ว่าถามว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีไหมมันก็ นั่นแหละก็คือแบบไม่ต้องรอให้คนดูอะไรครับมึงย้อนอดีตปุ๊บจบเลยรู้เรื่องจบทุกอย่างไม่ต้องมีคำถามอะไรต่อกัน และตอนจบ สปอยนะ สปอยอันนี้ spoil นะครับตอน spoil นะ spoil นะจ๊ะ ตอนจบของเรื่องนี้ แบบชวนให้ผมแบบ what the fuck ที่สุด ตอนถ้าเกิดว่ามันจบแบบนาคี2มันก็แบบอาจจะแปลกๆนิดนึงแต่ว่าคุณมีทางเลือกตั้งเยอะตั้งแยะทำไมคุณเลือกทางนี้ ไม่ผมที่ผมเลือกอะไรรู้ไหมคือพระเอกตอนอันนี้เฉลยเลยตอนที่มันฉากมันสู้กันอะระหว่างสองพญานาคอะ ปรากฏว่าไอ้พญานาคที่มันมาสู้กับตัวร้ายอะเป็นพญานาคที่เคยเป็นแบบ ผัว ของชาติที่แล้วของนางเอก ผัวชาติที่แล้วของนางเอกและนางเอกก็ตอนนี้แบบเหมือนกับบาดเจ็บสาหัสกำลังนอนจมอยู่ท่ามกลางอ้อมอกของพระเอกพระเอกก็แบบ เป็นอย่าเป็นอะไรนะอย่าเป็นอะไรนะจินเตอร์ อย่าเป็นอะไรนะแต่เดี๋ยวคือพระเอกก็ไม่คิดที่จะพาไปหาหมออะไรอะไรนู่นนี่นั่นอะก็คือนางเอกจะตายอยู่แล้วเสร็จปุ๊บไอถ้าเป็นในบริบทของนาคีคือเจ้าแม่นาคีสปอยอีกแล้วอ่ะเอาเป็นว่าคุณน่าจะเคยดูนาคีมาบ้างแล้วอ่ะ ก็คือว่าในบริบทของนาคี2คือเจ้าแม่นาคีแพ้ใช่ไหมอ่ะอันนี้เปลี่ยนใหม่กลับกันนะมาเรื่องนี้ปุ๊บพลิกด้านตัวเอกชนะเว้ยชนะตัวร้ายเลยพระเอกยังไม่ได้โชว์ของถ้าเกิดเป็นนาคี2นี่คือแบบเจ้าแม่นาคีแพ้แล้วพระเอกพี่อะไรนะ ไอ้ณเดชน์แปลงร่างเป็นพญาครุฑชนะตัวร้ายอันนี้ไม่ต้องครับ พญานาค2ตัวสู้กันตัวดีชนะแล้วชนะเลยชนะแบบขาดลอยแบบไม่ชนิดที่ว่าตัวร้ายมันสู้ไม่ได้เลย แล้วคราวนี้ สุดปุ๊บอะไรวะตัว ตัวอะไร พญานาคที่เป็นตัวดีมาบอกเราอะมาอยู่กับพระเอกที่ตอนนี้กำลังกอดนางเอกอยู่ ไอ้ตัวดีก็พูดว่าเราอะ ทำไมต้องให้เธอมาเดือดร้อนทำไมต้องมาคิดว่าเกิดชาติหน้าเราไปคู่กันอีกนะสุดท้าย อันนี้เฉลยเลย ก็ลุ้นอยู่เดี๋ยวก่อนตอนผมดูไปอ่ะผมก็เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดว่า ตัวดีมันชนะแล้ว ไอ้ตัวดีมันก็เป็นแบบผัวของนางเอกในชาติที่แล้วแล้วไอ้พระเอกมันเป็นใครพระเอกมึงเป็นใครแบบชนิดที่ว่าเฮ้ยเป็นใครวะไอ้นี่ มึงเป็นใครสุดท้ายเฉลยแบบ what the fuck มึงเอาอย่างนี้เลยกูคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยและตลอดทั้งเรื่องที่ว่ามานี่คือ มึงอะไร แบบตอนเฉลยออกมาว่าพระเอกเป็นใครเนี่ยเฮ้ยอย่างนี้เลยคุยกับน้องเดี๋ยวก่อนไอ้ที่มึงแบบตลอดทั้งเรื่องนี่มาท่าทีจีบนางเอกนี่คืออะไรของมึง อย่างนี้เลยนะ ใครอยากจะรู้ว่าเป็นพระเอกเป็นอะไรก็เอาไปดูเอาเองแล้วกันแต่ ผมเฉลยมาขนาดนี้นะก็ นั่นแหละสำหรับทางนาคบรรพ์ โดยรวมนะครับผมนาคบรรพ์ อย่างที่ผมบอกไปช่วงตั้งแต่ก็ไม่รู้มันเป็นอะไรหนังไทยนี่ ช่วงตั้งแต่ช่วงแรกๆอ่ะจนถึงครึ่งเรื่องอ่ะแม่งดีจะตายไว้แบบดีมากชนิดที่แบบโอ้โห ดุดหนังน่าติดตามมากโดยเฉพาะไออีกเรื่องนึงอ่ะ ไอเรื่องอะไรนะ ยูเรนัส2324ยูเรนัส2324คือ หนังยูเรนัสนี่ที่มันเป็นแบบไอ ฟีนเบคเล่นน่ะ ช่วงแรกดีมากครับผมตั้งแต่เกือบครึ่งเรื่องอ่ะดีมาก ไอเรื่องแล้วก็มาตายตอนจบหนังไทยก็ไอเรื่องนาคบรรพ์นี่ก็เหมือนกัน ช่วงแรกดีตายตอนจบอีกแล้วโอ้โห ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือน ผมก็ไม่มั่นใจนะครับแบบว่า ก็เข้าใจแบบว่าทาง คนเขียนบทอาจจะรับงานเยอะอะไรอาจจะมีแบบ อะไรบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรล่ะแต่ว่า หนังนี่คือช่วงแรกมันดีจริงครับแต่ว่าช่วงหลังนี่แบบมึงหลุดตายทุกเรื่องเลยว่ากันตามตรงแล้วตัวร้ายนี่ก็แบบ ผมก็ หนักใจอยู่นะว่ามึงให้ตอนจบอย่างนี้เลยเหรอและยิ่งแบบเกิดคดีฆาตกรรมเยอะๆนี่สภาพนี่โอ้โหตอนจบยิ่งแล้วเข้าไปใหญ่ ชนิดที่ว่า เอาเป็นว่าผมแนะนำให้ไปดูแล้วกันสำหรับเรื่องนี้ก็มันก็ถามว่ามันแย่ถึงขนาด นั้นไหมก็ไม่ได้แย่นะครับผมก็ไม่ได้แย่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นสำหรับผมนาคบรรพ์6 เต็ม 10ส่วนเหตุผลที่เหลือ6อย่างที่บอกไป ส่วนใครไม่เชื่อหาว่าผมบ่นไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเองครับ ทิ้งท้ายอันนี้เป็นสปอยนะครับสปอยแบบสปอยจริงๆนะ ทิ้งท้ายนะครับก็คือว่า ในหนังบริบทพญานาคในเรื่องนี้เนี่ยพญานาคที่มันปรากฏตัวในเรื่องนี้ทุกตัว มีตัวตนจริงๆนะครับ เป็นหนังที่ เอาตำนานพญานาคจริงๆมาขยายให้มันเป็นแบบเป็นเรื่องราวในภาพยนตร์เรื่องนี้แต่ว่าพญานาคทั้งองค์เพชร นิจารุณีอะไรพวกนี้ อะไรนะ อัญญลินมีจริงๆนะมันเป็นตำนานจริงๆแต่ว่าตำนานมันสร้างจากเรื่องจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้แต่ว่ามันเป็นตำนานจริงๆแล้วมันก็แบบอัญญาลินก็ตายจริงๆแล้ว องค์เพชรก็มีเมียชื่อนิจารุณีที่เป็นแบบองค์เมียตัวร้ายก็มีจริงๆก็คือทุกอย่างมันมีเป็นตำนานจริงๆนะครับผมในเรื่องนี้แต่ว่าองค์เพชรนี่ถ้าเป็นตำนานนี่แกมีเมีย6คนนะในเรื่องนี้มาแค่2แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครดูเรื่องนี้จบใครไปอ่านตำนานต่อนี่โอ้โหคุณจะรู้สึกสนุกกับตำนานมากครับเฮ้ยผมดูเรื่องนี้จบปุ๊บผมไป search เลยเฮ้ยตำนานว่ะ เฮ้ยหนุกเว้ย ไอ้ตำนานนี่มันเขียนมานี่มันหนุกหนุกหนุกถ้าเกิดดูหนังเรื่องนี้จบปุ๊บคุณไปอ่านตำนานนี่สนุกมากตำนานสนุกเลยผมแนะนำนะครับผมแต่แนะนำว่าอย่าไปอ่านตำนานมาก่อนนะถ้าเปิดไปดูอ่านตำนานมาก่อนแล้วอาจไปดูหนังเรื่องนี้อาจจะได้คนละ feeling กันนะครับผมสำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ